สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ Saranrom แปด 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 นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญที่ ตรงตามที่ผมรับซื้อนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ก็สามารถดูได้ตามคลิปที่ผมทำลงในช่อง YouTube นะครับ แต่ขอย้ำนิดนึงนะครับ คลิปต้องเป็นคลิปจากช่อง SaranromCoinChannel เท่านั้นนะครับ คลิปจากช่องอื่นๆ ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ มีเยอะนะครับ ส่งส่งรูปแล้วก็ส่งลิงก์ส่งแคปหน้าจอช่องอื่นๆมาให้ผมดูนะครับ ก็ ก็เป็นช่องที่คุ้นเคยกันนะครับ แต่ก็คือผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ช่องไหนทำคลิปส่งไปขายช่องนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ไม่ได้มาประกาศรับซื้อ แต่ว่าจะมาให้ความรู้นะครับ เรื่องเหรียญ เหรียญราคาแพงนะครับ เหรียญแบบ เหรียญแปลกราคาแพงนะครับ เหรียญพวกนี้มีอยู่จริงนะครับ ถ้าไม่มีอยู่จริงนะครับ คือจะไม่มีเหรียญดัดแปลง เหรียญปลอมแปลงออกมานะครับ ประเด็นคือผมจะมาพูดถึงเรื่อง เหรียญดัดแปลง เหรียญปลอมแปลงนะครับ ก็คือ มีมีเหตุแน่นอนนะครับ ที่ผมมาทำคลิปนะครับ เพราะว่า มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ส่งเหรียญมาให้ผมดูนะครับ ก็ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะครับ แต่ว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่ส่งส่งรูปมาสอบถามนะครับ ไม่ใช่ว่า คนสมาชิกท่านที่ส่งรูปมาเป็นคนดัดแปลงหรือว่ายังไงนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อคนที่ส่งมาด้วยนะครับ เป็นการเอาคลิป มาให้ดูนะครับ เพื่อ อ่ายังไงอ่ะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อเป็นการให้เพื่อนๆได้ไปสังเกตเหรียญนะครับ ว่าเหรียญลักษณะแบบเนี้ย มันเป็นยังไงนะครับ มันน่าซื้อน่าเล่นหรือเปล่านะครับ ก็เหรียญแท้ก็มีเหรียญปลอมก็เยอะนะครับ ก็อ่าเป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เดี๋ยว ผมให้ไปดูคลิปเลยดีกว่านะครับ เป็นคลิปที่อ่า ส่งมาเพื่อมาสอบถามผมนะครับอ่าเขาบอกว่าสมาชิกท่านนี้บอกว่าเป็นเหรียญที่ได้จากเงินทอน แล้วก็เห็นว่ามันแปลก ก็เลยส่งมาสอบถามผมนะครับ ก็เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เดี๋ยว ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับครับ เหรียญนี้นี่เองนะครับที่สมาชิกส่งมาให้ผมดูนะครับ ส่งมาสอบถามนะครับ ก็เป็นคลิปนะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆว่าเหรียญมัน มีลักษณะพิเศษยังไงลองสังเกตกันดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านหัวนะครับเพื่อนๆ อ่า หมุน เห็นไหมครับ พลิกออกมานะครับ เป็นด้านหัวทั้งสองด้านนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูช้าๆกันอีกทีนึงนะครับ พอดีภาพมันจะเร็วกว่านี้ แต่ว่าอันนี้คือผมมาปรับเป็นภาพ slow ช้า slow motion นะครับ ให้ช้ากว่าเดิมหน่อยนึงนะครับ ก็เพื่อที่จะที่เพื่อนๆจะได้มองเห็นได้ทันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า อันนี้เป็นด้านด้านก้อยแล้ว หมุนมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวหมุนอีกนะครับ อันนี้ก็คือส่งคลิปมาให้ผมดูทางไลน์นะครับ อันนี้ไม่ใช่มือของผมนะครับ อันนี้มือของสมาชิกนะครับ เพื่อนๆส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ส่งคลิปมาเอาหมุนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นด้านหัวสองด้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆได้ดูคลิปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ดูทันกันไหมนะครับ ว่าเป็นเป็นมีความผิดปกติตรงตรงไหนนะครับ ก็การตรวจสอบเหรียญนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับที่ผมได้เห็นคลิปนะครับ สิ่งที่ผมขอดูเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือขอบเฟืองนะครับ ผมก็ได้ขอให้สมาชิกท่านนั้นนะครับ ที่ส่งคลิปให้ผมดูถ่ายขอบเฟืองให้ผมดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้อยู่กับเหรียญนะครับ ก็ให้ถ่ายรูปชัดๆนะครับ เหมือนการตรวจสอบเพื่อนๆจะซื้อเหรียญนะครับ ก็ดูองค์องค์ประกอบให้ชัดๆนะครับ ขอบเฟืองนะครับ ให้ถ่ายขอบเฟืองแล้วก็ให้ถ่ายอ่าอ่าเหรียญชัดๆนะครับ เผื่อว่ามันมีรอยมีอะไรที่เราพอจะสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะครับ ว่าเหรียญมันเนียนหรือว่าเหรียญมันผิดปกตินะครับ ก็ถ่ายขอบเฟือง สังเกตขอบเฟืองแล้วก็สังเกตขอบเหรียญนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมทำบ่อยที่สุดก็คือการการชั่งน้ำหนักเหรียญนะครับอ่าเพื่อนๆต้องรู้ด้วยนะครับ ว่าเหรียญแต่ละชนิดมันน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นตัวช่วยในการตรวจสอบเหรียญได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหมือนเหรียญห้าบาทอ่ะก็จะอยู่ที่น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ เดี๋ยวเรื่องน้ำหนักเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันทีหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าประเด็นคือเราจะตรวจสอบเหรียญนี้ยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ดูคลิปนะครับ ผมก็ได้ให้สมาชิกท่านนี้ถ่ายขอบเฟืองให้ผมดูชัดๆนะครับ แล้วก็ตามนี้เลยครับ สิ่งที่ผมได้เห็นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ได้เห็นพร้อมกันนะครับ ก็คือเห็นไหมครับ เห็นเฟืองไหมครับเพื่อนๆ ตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือรูปนี้ก็คือรูปที่สมาชิกท่านนี้ส่งมาให้ผมดูนะครับ ผมบอกให้ถ่ายขอบเฟืองมา พอเห็นปุ๊บ รู้เลยไหมครับว่ามันเป็นเหรียญยังไง พอสันนิษฐานได้ใช่ไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ เฟืองนะครับมันมันมันไม่สมดุลกันนะแทนที่จะมันจะเป็นเฟืองเรียบไปเลยแต่มันเหมือนกับเฟืองสลับ เอาสองเหรียญมาประกบกันแล้วเฟืองมันไม่ลงล็อกอ่ะนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับเป็นการตรวจสอบที่ไม่ต้องตรวจสอบขั้นที่สองขั้นที่สามเลยนะครับถ้าเราเห็นแบบนี้แล้ว ผิดปกติแน่นอนนะครับอันนี้คือผมก็ไม่ได้ กล่าวโทษว่าสมาชิกที่ส่งมาเป็นคนทำหรือว่าอะไรนะครับเราก็พูดคุยกันเชิงสร้างสรรค์ให้คำแนะนำนะครับสมาชิกท่านนี้ก็บอกอ๋อ ไม่ใช่แล้วนะครับก็ขอโทษผมนะครับผมก็บอกไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าเหรียญแบบเนี้ย มันเราไม่ได้เป็นคนทำขึ้นมาเราก็ บริสุทธิ์นะครับไม่ได้ไม่มีเจตนาจะมาหลอกลวงก็คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ให้คำแนะนำไปนะครับว่า เฟืองแบบนี้มันไม่ใช่นะครับแล้วถ้า อีกขั้นหนึ่ง ผมคิดว่าถ้าชั่งน้ำหนักน้ำหนักก็คงจะไม่ได้นะครับผมคิดว่าน้ำหนักน่าจะเกินนะครับแต่เรื่องน้ำหนักอะ ยุคสมัยนี้น้ำหนักมันมีการแต่งเติมกันได้ภายในตัวเหรียญนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเฟืองที่ผมขึ้นรูปให้ดูมันแบบ มันชัดเจนนะครับว่าเอาสองเหรียญมาประกบกันนะครับ ข้อคิดจากคลิปนี้คืออะไรนะครับผมพยายามทำคลิปให้มีสาระให้มีข้อคิดนะครับข้อคิดก็คือเหรียญสมัยเนี้ยมันมีการดัดแปลงกัน ค่อนข้างเยอะนะครับเหรียญไหนที่มีราคา แน่นอนมิจฉาชีพมีการดัดแปลงปลอมแปลงนะครับอยู่ที่ว่าเราจะตรวจสอบได้ไหมเราจะตกเป็นเหยื่อไหมนะครับอันนี้ก็คือแบบ อ่าคือสังเกตได้นะครับดูได้รู้เลยนะครับว่าเอาสองเหรียญมาประกบกันนะครับเฟืองไม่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 สนิทเฟืองไม่แบบเป็นเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับก็คืออันนี้สังเกตได้แต่ว่า เทคโนโลยีมันล้ำไปกว่านั้นนะครับการสังเกตการตรวจสอบ อ่าเราตรวจสอบจุดนี้ได้มิจฉาชีพก็ไปกลบจุดที่เราตรวจสอบได้อีกนะครับมันจะเป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเหรียญเหรียญแนวนี้นะครับราคาแพงสวยๆเล่นกันหลักหมื่นนะครับเพื่อนๆต้องสังเกตให้ดีๆนะครับเหรียญแนวนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ผมไม่เคยทำคลิปรับซื้อเลยนะครับหัวหัวก้อยๆลองไปย้อนดูคลิปของผมได้ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งจนถึง อี พี ปัจจุบันนะครับ ผมไม่เคยทำคลิปรับซื้อเลยนะครับถึงแม้ว่า ถ้าถ้าผมมองในอีกด้านหนึ่งอะถ้าผมทำคลิปแล้วยอดวิวผมเยอะแน่นอนแต่ก็คือผมก็ไม่ทำนะครับผมไม่ได้เน้นยอดวิว ผมเน้น ค้าขายนะครับเหรียญตัวนี้มีโอกาสปลอมสูงอะไรที่ผมไม่ชัวร์ผมก็จะไม่เล่นอันนี้คือคือเทคนิคของผมนะครับซึ่งซึ่งผมจะไม่เอาตัวไปเสี่ยงนะครับไม่ใช่ว่าไม่ศึกษาแต่ก็คือว่าถ้ามีเหรียญส่งให้ตรวจสอบผมก็ดูได้นะครับผมก็ สามารถตรวจสอบได้แต่ก็คือแบบ อะไรที่มันค่อนข้างจะยุ่งยากผมก็จะตัดออกไปนะครับแต่ว่าเจอแบบนี้ส่งมาให้ผมดูแบบนี้ มันก็เป็นข้อดีนะครับผมได้นำคลิปเอามาเผยแพร่ ให้กับสมาชิกให้กับ เอฟ ซี ได้รู้กันนะครับได้ได้ได้ทราบกันนะครับว่าเหรียญมันมีหลายรูปแบบนะครับมันมีเหรียญแพง แล้วก็มันก็ต้องมีเหรียญดัดแปลงนะครับ <laughs> มันเป็นของคู่กันธรรมดานะครับอันนี้ก็คือเป็นความรู้นะครับเป็นประสบการณ์เป็นแบบ ยังไงอะสิ่งที่ผมได้เจอได้เห็นนะครับผมได้เห็นแค่คนเดียวนะครับถ้าผมไม่มาเผยแพร่ สิ่งเหล่านี้เพื่อนๆก็จะไม่ได้รู้นะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่แบบ ส่งไลน์มาให้ผมดูนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับยังมีอีกเยอะผมพยายามกำลังเรียบเรียงอยู่นะครับแล้วก็จะเอามาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆได้รู้กันนะครับว่ามันมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาเรื่อยๆผมเห็นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ไลน์เข้ามาวันหนึ่งเป็นร้อยนะครับช่องผมนะครับมีทั้งตั้งใจส่งมาหาผมแล้วก็ตั้งใจส่งไปช่องอื่นก็มีแต่ว่าติดต่อช่องอื่นไม่ได้ก็เลยส่งมาให้ผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเหรียญดัดแปลงนะครับคลิปที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสังเกตจากขอบเฟืองก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า มันไม่ใช่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆซื้อขายเล่นหาเหรียญ ด้วยความระมัดระวังด้วยความรอบคอบนะครับไม่ชัวร์ ถ้าไม่ชัวร์เราอย่าเล่นนะครับเราเสียตังค์ฟรีแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเราชัวร์ พ่อค้ารับประกันนะครับอันนั้นคือเล่นได้นะครับเหรียญแปลกมันก็มีอยู่จริงของแพงมันมีอยู่จริงนะครับแต่ว่าของเก๊ มันก็มีอยู่จริงเหมือนกันนะครับเล่นหาด้วยความระมัดระวังนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสาระเป็นความรู้ เป็นหลายๆอย่างที่ช่อง Saranromcoinchannel ตั้งใจจะมานำเสนอเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันนะครับเป็นความรู้เป็นวิชาให้กับเพื่อนๆนะครับนักสะสมนะครับมือใหม่ ถ้า ถ้าถ้าไม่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 รู้เนี่ยโดนแน่นอนนะครับเสียเงินฟรีแน่นอนนะครับก็ฝากช่องไว้นิดนึงนะครับ SaranromCoinChannel นะครับช่องนี้ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีอีกสองช่องนะครับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ชอบเหรียญแปลกนะครับ เป็นช่องสำหรับเหรียญแปลกเลยนะครับ ชื่อช่องว่าส่องเหรียญแปลกนะครับผมเพิ่งปล่อยไปสอง อี พี นะครับก็กำลังพยายามทำอยู่นะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยทั้งสามช่องนะครับ คลิปนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ